สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 ครับ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆ จากสหรัฐอเมริกามาคุยกันครับสองประเด็นใหญ่เลยที่กระทบทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดคริปโตโดยตรง เรื่องแรกก็คือสถานการณ์ shutdown ที่ยืดเยื้อมากกว่า 40 วันแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนจะใกล้จบแล้วนะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือข่าวใหญ่จากฝั่งกลตสหรัฐหรือ CFTC เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ใหม่ๆของคริปโตครับ
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่แบบต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะมันมีทั้งเรื่องการเมืองภายใน ความขัดแย้งต่างๆ แล้วก็มีการกดดันจากประธานาธิบดี Trump ด้วย แล้วก็ยังมีการเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญที่จะส่งผลต่ออนาคตตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในสหรัฐโดยตรงเลยค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่อง shutdown ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีความหวังมากขึ้นเยอะเลย คือวุฒิสภากำลังจะโหวตผ่านร่างงบประมาณระยะสั้น ที่เรียกว่า Stop Gap Funding อะนะครับ เพื่อให้รัฐบาลกลับมาเปิดทำการได้ก่อน ถึงประมาณมกราคม 2026 ตลาดก็คาดการณ์กันว่า เออ มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ ที่จะกลับมาเปิดได้จริง ๆ ช่วงวันที่ 12-15 พฤศจิกายนนี้แหละครับ
อืมค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ ในการโหวตรอบนี้คือเสียงในวุฒิสภาเองค่ะ คือแม้ว่าผู้นำเดโมแครตอย่างชัคชูเมอร์เนี่ยเขาจะคัดค้านดีลนี้นะคะ แต่ปรากฏว่ามีสวเดโมแครตอย่างน้อย 8 คนเลยค่ะ ที่แบบเลือกจะโหวตสนับสนุน มันก็เลยทำให้มีเสียงพอที่จะผ่านร่างเบื้องต้นไปได้
โห 8 คนเลยเหรอครับ สวนมติพรรคเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าแรงกดดันมันสูงมากจริง ๆ ที่อยากให้เรื่องนี้มันจบ ๆ ไปสักทีนะคะ ขนาดในพรรคเดโมแครตเองก็ยังเห็นต่างกันชัดเจนเลย อย่างเบอร์นีแซนเดอร์สก็ออกมาพูดเลยนะคะว่า นี่เป็นความผิดพลาดร้ายแรง
โอ้โห ครับ แล้วฝั่งประธานาธิบดี Trump ล่ะครับ เขาว่ายังไงบ้าง มีเคลื่อนไหวอะไรไหม
ประธานาธิบดี Trump ก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะ ผ่าน Truth Social ของเขา ก็โพสต์กดดันสภาทำนองว่าเราใกล้จะจบ shutdown แล้วนะ อะไรแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องขำๆปนดราม่านิดหน่อยอย่างสวจอห์นคอร์นิน เกือบจะมาโหวตไม่ทันค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเที่ยวบิน delay ซึ่งผลกระทบมันก็มาจาก shutdown เนี่ยแหละค่ะ
ฮ่าฮ่าครับเรียกว่าเป็นผลกระทบซ้อนผลกระทบกันไปอีกนะ แต่โอเค ถึงจะผ่านวุฒิสภาแล้ว ก็ยังต้องไปลุ้นต่อที่สภาผู้แทนราษฎรอีกทีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยังต้องรอการพิจารณาจากสภาผู้แทนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะเร็วนะคะ อาจจะจบภายในวันพุธนี้เลย ถ้าไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติม แต่ก็น่าคิดนะคะว่า ความแตกแยกในพรรคเดโมแครตที่เราเห็นชัดๆ ครั้งนี้เนี่ย อาจจะกลายเป็นปัญหาใหม่ในอนาคตได้เหมือนกันนะ แม้ว่า shutdown จะจบลงแล้วก็ตาม
อืก็น่าคิดตามครับ ทีนี้มาดูอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะคนที่ตามเรื่องคริปโตอยู่ ก็คือการที่ CFTC เขากำลังจะออกกฎหมายใหม่ ที่จะอนุญาตให้แพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว อย่างเช่น CME CBOE หรือว่า Coinbase Derivatives สามารถให้บริการเทรดคริปโตได้ทั้งแบบ Spot แล้วก็มี Leverage ด้วย
อันนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่นะคะ มันแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้การเมืองจะดูวุ่นวายเนาะ แต่เรื่องการผลักดันกฎระเบียบคริปโตเนี่ยเขาก็ยังเดินหน้ากันอยู่ มันสะท้อนความต้องการของตลาดด้วย ที่อยากเห็นสินทรัพย์ดิจิทัลเข้ามาอยู่ในระบบที่มันโปร่งใสขึ้น แล้วก็มีการคุ้มครองนักลงทุนที่ดีขึ้นนะคะ การอนุญาตให้เทรด spot กับ leverage บนแพลตฟอร์มที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเหมือนการปลดล็อกเลยนะ ปลดล็อกเม็ดเงินจากพวกสถาบันใหญ่ ๆ ที่แบบก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่กล้าเข้ามาเลยค่ะ เพราะกฎเกณฑ์มันยังไม่ชัดเจน อันนี้แหละค่ะ อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดคริปโตในสหรัฐไปเลยก็ได้นะ ในระยะกลางถึงยาว
ครับผม แต่ทีนี้การที่ CFTC จะออกกฎใหม่เนี่ย มันจะช่วยแก้ปัญหาความเสี่ยงในตลาดได้จริงแค่ไหนครับ หรือว่ามันจะเป็นแค่การเปิดทางให้สถาบันเข้ามาหากำไรมากขึ้นเฉย
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือแน่นอนว่ากฎระเบียบอย่างเดียวมันอาจจะได้ไม่ได้ขจัดความเสี่ยงไปได้ทั้งหมดหรอกนะคะ แต่มันก็ช่วยสร้างกรอบการทำงานที่มันชัดเจนขึ้น อย่างน้อยก็บนแพลตฟอร์มที่อยู่ในการกำกับดูแลแล้ว มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงบางประเภทลงไปได้ เช่น พวกความเสี่ยงเรื่องการดำเนินงานของแพลตฟอร์มเอง หรือการฉ้อโกงอะไรแบบนี้ แต่ความเสี่ยงเรื่องราคาผันผวนอันนี้มันก็ยังอยู่ค่ะ เป็นสิ่งที่นักลงทุนก็ต้องประเมินกันเองอยู่ดี
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วก็มีอีกข่าวที่เกี่ยวๆกันหน่อย คือเรื่อง Trump Media คือถึงแม้เขาจะรายงานผลขาดทุนใน Q3 นะครับ แต่เขาเปิดเผยออกมาว่าบริษัทถือบิตคอยน์อยู่มูลค่าตั้ง 1.3 พันล้านดอลลาร์เนี่ย แล้วก็มีเหรียญโครโนสอีกประมาณ 746 ล้านเหรียญ อันนี้เรามองเป็นแค่การลงทุนเฉยๆ หรือมันบอกอะไรมากกว่านั้นครับ
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่แสดงให้เห็นแนวโน้มว่าบริษัทจดทะเบียนต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือสื่อเนี่ย เริ่มมองสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแค่การลงทุนเฉยๆ หรือเก็บเป็นสินทรัพย์สำรอง หรืออาจจะเอามาผสมผสานกับธุรกิจหลักของเขาเลยก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ไปกระตุ้นให้หน่วยงานกำกับดูแล ต้องรีบสร้างความชัดเจนเรื่องกฎเกณฑ์ออกมาเร็วขึ้น
ครับผม งั้นสรุปภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ก็คือสถานการณ์ shutdown ที่กดดันเศรษฐกิจมานานเนี่ย ก็น่าจะกำลังคลี่คลายลงแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องดีต่อความเชื่อมั่นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันการเมืองภายในสหรัฐเองก็เผยให้เห็นรอยร้าวใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นปัญหาต่อไปได้ ส่วนฝั่งคริปโตก็มีข่าวดีเรื่องความคืบหน้าด้านกฎระเบียบจาก CFTC ที่อาจจะเปิดทางให้เงินทุนสถาบันไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น
ใช่เลยค่ะ ถ้าทั้งสองเรื่องนี้มันออกมาในทางบวกนะคะ คือ shutdown จบลงได้จริง ๆ แล้ว CFTC ก็สามารถออกกฎเกณฑ์ที่เหมาะสมกับตลาดคริปโตได้สำเร็จ ก็น่าจะเป็น 2 ปัจจัยบวกสำคัญเลยค่ะ ที่จะหนุนภาพรวมของตลาดสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงปลายปีนี้ ไปจนถึงต้นปี 2026 ได้เลยค่ะ แต่ว่านะคะ มันก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนิดนึงนะ
ครับ
คือในขณะที่กลไกภาครัฐกำลังจะกลับมาทำงานปกติ แล้วก็กฎระเบียบด้านคริปโตก็กำลังก้าวหน้าไปอีกขั้นเนี่ยไอ้ความแตกแยกทางการเมืองที่เราเห็นชัดขึ้น โดยเฉพาะรอยร้าวภายในพรรคเดียวกันเองอย่างตอนโหวตเรื่อง shutdown นะคะ มันจะส่งผลต่อความเร็วแล้วก็ทิศทางของนโยบายสำคัญอื่น ๆ ในอนาคตยังไงบ้าง ทั้งนโยบายการเงิน หรือนโยบายเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลเองก็ตาม อันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ข้อมูลเข้มข้นมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ